สวัสดีครับ วันนี้เรามาทานอาหารนะครับ ที่ร้าน อาหารไก่ดำนะครับ บ้านนา เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับ จะไปนั่ง อะไรบ้าง
อ่ะอยากกินอะไรจ๊ะ
ผัดเผ็ดปลาไหลอ่ะ
ไหนผัดเผ็ด ผัดเผ็ดปลาไหลมันน่าจะอยู่หน้าสองอ๋อนี่ไงมีหน้าสองด้วย ปลาไหลผัดเผ็ดนี่ใช่ไหม
อืม
อ่ะ อะไร
ไก่ดำ
ไก่ดำผัดเผ็ดน่าจะหน้าแรกนะ ตอนนี้ไงไปไก่ดำผัดเผ็ด อ่ะ
อืม คิวกินอะไร
เดี๋ยวคิวดูก่อนแป๊บนึงนะ
ไอ้นี่อร่อยไหม
เอาไก่ตุ๋นเหรอ
อร่อยไหมไม่เอาเอาปลาไปแรดอ่ะ
เอากินอาหารป่าก็ได้อะ
เอาปลาแรดก็ได้
ในปลาแรด ปลาแรดมีต้มยำกับทอด
ต้มยำ เออ
หมู โอ้โห ต้มหมู มีผัดพริกผัดเผ็ดอะไร แกมีแกงใต้เขามาเมนูใหม่ไง
อืม
มีเนื้อวัวออสเตรเลียผัดเผ็ดด้วยนะ
เหรอ
นี่ไง ราคาเท่ากันทุกอย่าง
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ เรา มาที่ร้านไก่ดำวันนี้ หลังจากที่เคยมา2 ครั้งแล้ว2 ปีแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด เราต้องไปดูในคลิป วันนี้จะมาลองดูใหม่ มากัน4 คนกันหน่อย อืม เดี๋ยวสั่งอาหารไปแล้ว รอ แวะมาได้นะครับ อยู่ติดถนนเส้น ที่จะไปแก่งคอยนะจากอำเภอ บ้านนา ไปแก่งคอยนะครับ ผ่านปั๊มปตท.มาก็ ประมาณ300 เมตร จะเจอร้านนะครับ ซ้ายมือ สั่งอะไรบ้าง
อืม
สั่งอะไรไปบ้าง
ไก่ดำผัดเผ็ด ปลาแรดต้มยำ แล้วก็มี เป็นผัดเผ็ดนะอ๋อปลาไหล
ผัดเผ็ดไก่งวง
ไปกับไก่งวงด้วยปลาไหลไก่ดำไก่งวง มี
แล้วก็
น้ำมันหอย
กวาง
เป็นกวาง
อันนี้เชิญมาด้วยหยุดงาน แต่คนกำลังมาเยอะเลย อืม ส้มตำอ่ะ โอ้ยจานมาเริ่มเลย ปูปลาร้า
ลง
อืม
150 บาท
อืม150
เป็นเหมือน
อืม
ไหนดูดิ
150ปลาไหลมาแล้ว
ขอช้อนอันหนึ่งได้ไหมอ่ะมันขาดอ่ะ โอ้ my god
ปลาไหลปลาไหล ข้าวมาแล้ว
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก รสชาติดี ขอบคุณนะครับ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นปลาไหลที่มาที่แรก อันนี้เป็นไก่ดำ ไก่ดำผัดเผ็ด อันนี้เป็นไก่งวง
ถูกต้อง
ไก่งวง หากินยากนะเนี่ยไก่ดำอย่างเงี้ย อืม แล้วเหลือไอ้ต้มยำปลาแรดใช่ไหม
ถูกต้องกับกวางผัดน้ำมันหอย
อืม
เต็มโต๊ะ
เป็นไร นี่กวาง
อืม เนื้อนุ่ม
ไก่ดำเป็นไงบ้างไก่ดำ
เมื่อกี้ทานแล้ว อร่อย นี่เป็นคอน่าจะคอ
อืมไก่ดำ
อร่อยอร่อย
อืม
อืมเดี๋ยว ไหนทานอะไรก่อน
ปลาไหล ปลาไหลแบบเผ็ด อืมปลาไหลก็ สดไง
ไหนเนี่ยนะ
เนี่ยสดสด
ไหนลอง ของไม่เผ็ดก่อนไหม ช่วยตัดกันไปตัดเลี่ยน ต้มยำปลาแรดมาแล้ว
ไม่มีที่วางเลย
น่าจะครบแล้วนะครบมากครบแล้ว
ไม่ครบแล้ว อร่อยเหมือนกันนะ ไก่ดำ ไอ้เกี้ยวก็เหมือนไก่บ้านก็อร่อย แล้วดูไก่งวง เป็นไก่งวง อืม แล้วเนี่ย
นี่มาเลยเมนูใหม่ ที่เพิ่งมาถึง
เหรอ
อ่ะ ลองชิมเบาๆก่อน
ปลาแรดต้มยำโอ้โห ดูดิ อืม หอมพริกหอม ใช้ได้เลย ไปกินแตกเลยนะ โอ้นี่ก็อร่อย
ไก่งวงอะไร
เออ
ทานกับข้าวมีน้ำปลาพริกก็ด้วยนะ
นี่เขามีผักมีอะไรแก้เลี่ยนด้วย
นี่ไง น้ำก็เป็นชาไทย
ต้มยำปลาแรด ผัดเผ็ดไก่งวง ผัดเผ็ดไก่ดำ
สมุนไพรเขาครบเครื่องเลย
ผัดเผ็ดปลาไหล ในกวางน้ำมันหอย เป็นไงบ้างแค่ไหน โอเคเนาะ เนี่ยมีผักแก้เลี่ยนเลยนะ โอ้จุกๆเลยวันนี้ อิ่มแล้วไปดูดิจะเอากี่ไข่ ไปดูดิ เดี๋ยวไข่ไก่ดำไป เจียวลองดูที่มันเป็นไง อิ่มละ หมดเกลี้ยงเลย นะก็จะเดินทางกลับ อันนี้คน แขกมา ทานข้าวเต็มร้านเลย เผ็ด เหงื่อท่วมเลย ครับก่อนจะกลับบ้านนะครับ เราก็จะซื้อ ไข่ไก่ดำนะครับ ไปทำเมนูนะครับผม
เอากี่ลูก แมวน้อยจัง เอาสัก10 ฟองไม่ดีอ่ะ จะมันไข่เล็กๆเอง แบบนี้มันไม่ได้เป็นลูกใช่ไหมเป็นตัวใช่ไหม ใช่ป่ะ ไม่ได้เป็นตัวใช่ไหม เอาสัก10 ใบก็ได้ มันไม่เป็นตัวใช่ไหม ครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ